วิธีการ Landing เครื่อง F4 Phantom นะครับ ผมจะไม่ได้ทำการ Overhead Brake ที่รันเวย์นะครับ ผมก็ Direct เข้าไปตรงๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเราต้องดูมาตรวัดความเร็ว เราจะกางเกียร์กาง flap เนี่ยตอนที่ 250 น็อตนะโดยประมาณนี้แต่ผมยังไม่กางนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ AOA Angle of Attack เวลาเราเชิดหัวเครื่องขึ้นตอนเราล้อจะแตะพื้นเนี่ยเชิดขึ้นเนี่ย AOA เขาจะวิ่งมาอยู่ตัวที่ตรงนี้ เราต้องเลี้ยงไว้ให้อยู่ภายในขีดขาว ยิ่งเรายกหัวขึ้น ขีดมันจะมาทางนี้ ห้ามเลยขีดขาว แล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมา ถ้าเราเลี้ยงให้อยู่ในขีดขาว ตรงเนี้ย ไฟ AOA ก็ติดเป็นตรงกลาง ถ้ามันติดข้างล่างแสดงว่าให้ยกหัวขึ้นอีก ถ้าติดข้างบนแสดงว่าให้กดหัวลงระวัง tail strike ให้เลี้ยงให้เป็นตรงกลาง แล้วก็ใช้ความรู้สึกกะเอาให้มันนุ่มนวลที่สุด ความเร็วก็จะอยู่ประมาณย่านประมาณ เนี่ยบวกลบประมาณเนี้ยไม่ถึง200น็อตเนี่ยประมาณ150 180อะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าไม่ทันก็ลองกรอวิดีโอหรือ pause วิดีโอดู ในเรื่องของความเร็วกับ AOA ตอนล้อแตะพื้นบางทีผมอธิบายได้ไม่ครบ หลังจากล้อแตะพื้นเสร็จแล้วให้เรากด drag chute เพื่อกางร่มช่วยเบรกและห้ามแตะเบรกนะครับ ใช้การเลี้ยง rudder อย่างเดียว แล้วให้ร่มทำงาน โอเค ก็จะลดระดับเข้าไปสนามบิน ปรับเก้าอี้ขึ้นสำคัญมากเลยเราได้มองเห็นปรับประมาณหนึ่ง จะกางเบรกเราจะเข้าไป เครื่อง F4 Phantom เป็นเครื่องที่ต้องใช้ trim ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเรารู้สึกขี้เกียจดึงเยอะเกินเราให้ trim ช่วย ความเร็วต่ำแล้ว gear down flap down เลี้ยงความสูงเข้าไป
And gear, flaps, pressure, warning lights, anti-skid. 500.
เลี้ยงเข้าไป อย่าลืมดูเรื่องความเร็วกับ AOA นะครับ ตอนล้อใกล้จะแตะพื้นผมก็จะเงยหัวเครื่องขึ้นให้เลี้ยง AOA ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
300.
ถ้าเครื่องตกไวเกินเราก็เร่งเครื่องช่วยหน่อย แล้วก็เหมือนเดิมเล็งไปที่ touchdown zone ของสนามบิน ประมาณนี้
100.
จะเงยเครื่อง มีโทนเสียงมาแล้ว ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้กางร่มออกครับ
Hoo-wee, have you been practicing?
ไม่ต้องแตะเบรกนะครับ กางร่มออก เมื่อกี้ยัง landing ไม่ค่อยดี LA ยังไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็พอได้อยู่ หลังจากที่ เราจะเริ่มแตะเบรกต่อเมื่อความเร็วเรากลับมาในย่านที่เราไว้ใช้แท็กซี่เรากด ตัดร่มทิ้งปุ๊บ แล้วก็เบรก หรือจะยังไม่ต้องตัดก็ได้จริงๆแล้วเขาไป ลากร่มไปยันนู่นเลย ไม่ควรตัดกลางรันเวย์ ประมาณนี้แล้วก็เบรกค่อยๆเบรกค่อยๆแตะเดี๋ยวล้อตายครับค่อยๆเบรกโอเค